ฝนตกอยากจะบอกไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย ควรคิดขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง
โรคไข้เลือดออกมีการระบาดในหลายพื้นที่ ซึ่งอาจก่อให้เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ ซึ่งนับว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน เทศบาลตำบล Huaiyod ภายใต้การบริหารงานของนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์ นายกเทศมนตรี เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดโครงการรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการระบาดของโรค โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ทุกชุมชน ดำเนินการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ รวมทั้งการสร้างความรู้ ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชน ตามชุมชนต่างๆ ครอบคลุมทุกพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้ สามารถป้องกันตนเอง ครอบครัว ชุมชนให้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ลดอัตราการเสี่ยงของการเกิดโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ โดยแผนปฏิบัติการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา ที่ชุมชนหน้าวัด Huaiyod เวลา 13 นาฬิกา ที่ชุมชนกวนอู วันที่ 20 พฤศจิกายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา ที่ชุมชนตาชี เวลา 13 นาฬิกา ที่ชุมชนวัฒนา วันที่ 21 พฤศจิกายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา ที่ชุมชนถนนแพรก เวลา 13 นาฬิกา ที่ชุมชนควนหนังขำ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา ที่ชุมชนตลาด Huaiyod เวลา 13 นาฬิกา ที่ชุมชนหลังวัด Huaiyod ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก บรรลุตามวัตถุประสงค์ เทศบาลตำบล Huaiyod จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ทุกบ้าน ทุกครัวเรือน ได้ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือทุกๆวันศุกร์ ด้วยการเก็บหรือทำลายเศษภาชนะที่มีน้ำขัง วัสดุที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เทน้ำที่ขังอยู่ในจานรองกระถางต้นไม้ เปลี่ยนน้ำในแจกันดอกไม้ ปิดฝาโอ่งหรือภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด เปลี่ยนน้ำหรือใส่เกลือ หรือน้ำส้มสายชู ในจานรองขาตู้กับข้าว ใส่ทรายอะเบตกำจัดลูกน้ำยุงลาย ในภาชนะที่มีน้ำขัง หมั่นทำความสะอาดภาชนะเก็บน้ำในห้องน้ำและห้องส้วม อย่างสม่ำเสมอ หากบุตรหลานของท่านมีไข้สูง อย่านิ่งนอนใจ ให้รีบพาไปพบแพทย์ทันที ไข้เลือดออก อันตราย ไม่มียา ไม่มีวัคซีนป้องกัน อย่าให้ไข้เลือดออก พรากคนรักจากคุณไป ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบล Huaiyod
หนูจะบอกวิธี นอนให้ดีกลางวันก็ต้องนอนกลางมุ้ง เด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่โดนกัดไปรับพิษจากยุง อาการไข้จะขึ้นสูง รีบจูงหาหมอทันใด ฝนตก